โลกของสัตว์ป่า ไม่มีใครบอกล่วงหน้าว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ วินาทีหนึ่งดูสงบ อีกวินาทีทุกอย่างเปลี่ยนทันที นี่ไม่ใช่ฉากในหนัง ไม่ใช่การจัดฉาก แต่คือช่วงเวลาจริงที่ถูกบันทึกไว้ตรงหน้า และบางเหตุการณ์ในคลิปนี้ใกล้กว่าที่ควรจะเป็นมาก ในสถานที่แบบนี้ ไกด์ที่ดีไม่ใช่แค่คนพาเที่ยวครับ แต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรไปต่อ และเมื่อไหร่ควรถอย ประสบการณ์และการตัดสินใจเพียงไม่กี่วินาที อาจเป็นสิ่งที่ทำให้เหตุการณ์ทั้งภาพจบลงอย่างปลอดภัย คนที่ถือกล้องในเหตุการณ์นี้ถือว่าโชคดีมากครับ เพราะไกด์ที่เขาจ้างมาไม่ได้เป็นแค่คนพาเที่ยว แต่เป็นคนที่รู้จักพฤติกรรมสัตว์ป่าจริงๆ ความนิ่ง ความมั่นใจ และประสบการณ์ของไกด์คนนี้ทำให้สถานการณ์ที่ดูตึงเครียดไม่ลุกลามไปมากกว่านั้น ถ้าขาดความรู้ตรงนี้ไป ผลลัพธ์อาจไม่จบลงแบบที่เห็นก็ได้ เมื่อช้างเริ่มเรียนรู้ว่ารถนักท่องเที่ยวหมายถึงอาหาร พวกมันจะค่อยๆ ลืมระยะห่างและมารยาทตามธรรมชาติไป ในบางกรณี ความคุ้นเคยนั้นอาจกลายเป็นความก้าวร้าว และนำไปสู่การเข้าปะทะโดยไม่ทันตั้งตัว ภาพแบบนี้เตือนเราว่า ความหวังดีของมนุษย์ บางครั้งก็เปลี่ยนสมดุลของธรรมชาติไปมากกว่าที่คิด
කෑම කෑම කෑම.
เสียงแตรดังขึ้นเพื่อให้แรดถอย แต่แรดไม่ได้เข้าใจโลกแบบนั้น มันมองไม่ออกว่าอะไรคือรถ อะไรคือภัย และเมื่อไม่แน่ใจ มันจะเลือกเดินเข้ามาใกล้เพื่อหยุดสิ่งตรงหน้าแทนครับ สิ่งสุดท้ายที่คนถือกล้องต้องการในตอนนั้น คือการไปท้าทายอำนาจของแรดตัวนี้ครับ แต่ดูเหมือนยักษ์ใหญ่ตรงหน้าจะตีความสถานการณ์ไปอีกแบบ สำหรับมัน การอยู่เฉยๆ ของรถอาจถูกมองว่าเป็นการตั้งคำถาม และแรดก็เลือกตอบในภาษาที่มันถนัดที่สุด ฮิปโปมักถูกมองว่าน่าเชื่องช้า ดูอุ้ยอ้าย และไม่น่าจะรีบไปไหนครับ แต่ในความเป็นจริง พวกมันสามารถวิ่งได้เร็วถึงประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาพแบบนี้เตือนเราว่า รูปร่างไม่ได้บอกทุกอย่าง โดยเฉพาะในโลกของสัตว์ป่า แรดใกล้สูญพันธุ์ตัวนี้กำลังแสดงอำนาจในแบบที่มันรู้จักดี ไม่มีการเตือน ไม่มีการต่อรอง แค่ท่าทางและการเคลื่อนไหว ก็เพียงพอจะบอกทุกชีวิตรอบข้างว่า ใครคือเจ้าของพื้นที่ตรงนี้ นี่คือชั่วโมงเร่งด่วนในแบบของธรรมชาติครับ ไม่มีไฟแดง ไม่มีเส้นจราจร มีแค่สัตว์แต่ละตัวที่ต้องหาทางไปต่อพร้อมๆกัน ควายป่าตัวนี้ดูไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะแบ่งพื้นที่กับใครเลยครับ แค่ยืนอยู่เฉยๆ ท่าทางของมันก็ชัดเจนมากว่า ระยะห่างคือสิ่งที่ควรรักษา และบางครั้งการถอยออกมาหนึ่งก้าวก็เป็นการตัดสินใจที่ฉลาดที่สุดแล้ว
Hey. Hey.
ดูจากความนิ่งและความมั่นใจตอนที่คนขับถอยรถกลับแบบไม่ลังเลเลยครับ เห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาต้องทำแบบนี้ สถานการณ์อาจดูตึงสำหรับคนดู แต่สำหรับคนหลังพวงมาลัยดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เคยเจอมาแล้ว และรู้ดีว่าควรขยับยังไงถึงจะปลอดภัย
And when he come again? Okay.
Come again.
Okay.
ยีราฟกลุ่มนี้ทำให้มื้อเช้าของนักท่องเที่ยวดูพิเศษขึ้นทันทีครับ ไม่ต้องมีวิวหรู ไม่ต้องมีโต๊ะสวย แค่มีคอยาวๆโผล่มาทักทายใกล้ๆ ภาพธรรมดาธรรมดาก็กลายเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากที่อื่น
Crazy.
ที่ Fossil Rim Wildlife Center ในรัฐเท็กซัส เด็กชายวัย 9 ขวบคนหนึ่ง กลายเป็นเหมือนคนที่ยีราฟยอมฟังเป็นพิเศษ ท่าทางนิ่ง ๆ และความใจเย็นของเขาทำให้การเผชิญหน้าที่ดูใหญ่เกินตัว กลับออกมานุ่มนวลกว่าที่หลายคนคิด
Ew.
Look at the tongue. Look at the tongue. It's purple. Look.
ในทุ่งสะวันนาสัตว์อันตรายไม่ได้มีแค่สิงโตครับ ก่อนคลิปนี้จะถูกถ่าย นักปั่นจักรยานกลุ่มหนึ่งพยายามเข้าไปถ่ายรูปยีราฟที่ดูเป็นมิตรพอสมควร แต่ความจริงกลับไม่เป็นแบบนั้นเลย แค่จังหวะที่พวกเขาเผลอลดความระวัง ยีราฟตัวนี้ก็เหยียบจักรยานราคาแพงลงไปทันที และดูเหมือนจะพร้อมทำแบบเดียวกันกับคันที่สองด้วย โชคดีที่ตอนนั้นทุกคนเริ่มเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าไม่ได้อ่อนโยนอย่างที่คิด ยีราฟตัวนี้ดูเหมือนจะสลับบทบาทจากสัตว์กินพืชมาเป็นนักสืบของว่างชั่วคราวครับ มันก้มๆเงยๆตรวจสอบทุกอย่างอย่างจริงจัง เหมือนกำลังตั้งคำถามว่า อะไรตรงหน้ากินได้ อะไรไม่ควรยุ่ง และถ้ายังไม่แน่ใจก็ขอเช็คอีกรอบให้ชัวร์ก่อน
Here he comes.
และนี่คือช่วงเวลาที่หลายคนคงเผลอถามเหมือนกันครับว่า ตกลงแล้วนกกระจอกเทศกำลังทำอะไรกันแน่ ท่าทางที่ดูแปลกตาและคาดเดาไม่ได้ทำให้ภาพตรงหน้ากลายเป็นอะไรที่ทั้งงง ทั้งน่ามองในเวลาเดียวกัน
There you go.
Vrai? Il y en a plus, avance! <laughs> Elle veut manger le picot. Non, j'en ai pas! Je veux pas qu'elle rentre sa tête dans l'auto. Elle va mettre sa tête dans l'auto.
Ok.
OK, il y en a plus! Avance, s'il vous plaît! Attention!
ผู้หญิงคนนี้เกือบจะเสียกล้องไปในเวลาแค่ไม่กี่วินาทีครับ อีกแค่อึดใจเดียว สิ่งที่อยู่ตรงหน้าอาจตัดสินใจว่ากล้องตัวนี้ไม่ควรอยู่กับเจ้าของเดิมอีกต่อไป
So beautiful. Look at him. Hi. Hello.
One more kiss, come on. One more kiss.
Ouh là là.
เสือชีต้ามักใช้รถซาฟารีเป็นจุดเฝ้าระวังชั่วคราวครับ เมื่อเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น สิ่งเดียวที่คนขับและผู้โดยสารทำได้ คืออยู่นิ่ง ๆ และรอให้ผู้ล่าตรงหน้าตัดสินใจเดินจากไปเอง ภาพนี้อาจดูสงบ แต่ทุกคนในรถรู้ดีว่า นี่คือช่วงเวลาที่ไม่ควรขยับแม้แต่นิดเดียว ฝูงสิงโตสองฝ่ายกำลังเผชิญหน้ากันครับ ผู้ชนะได้ครองอาณาเขตและศักดิ์ศรี ส่วนผู้แพ้อย่างน้อยก็ได้กลายเป็นเรื่องเล่าที่ถูกจดจำ ภาพตรงหน้านี้คือการตัดสินแบบธรรมชาติ ไม่มีถ้วยรางวัล มีแค่ใครยืนอยู่ได้ในตอนสุดท้าย
He's going in.
ถ้ามันตกลงไปข้างในจริง ๆ คงบอกยากว่าใครจะโชคร้ายน้อยกว่ากันครับ ระหว่างนักท่องเที่ยวกับชีต้าตรงหน้า
It's not funny.
แค่เห็นภาพนี้ก็พอจะเข้าใจได้ทันทีว่า ระยะห่างเพียงไม่กี่วินาที อาจเปลี่ยนสถานการณ์ไปได้มากแค่ไหน
I've got this on video.
You too.
I'm video carrying this.
Yeah, there it is. Don't worry, don't worry.
และนี่คือสิ่งที่บางคนเรียกว่าประสบการณ์แบบ Ultra VIP ครับ ไม่ต้องจอง ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม ธรรมชาติจัดให้เองแบบใกล้ชิดเกินคาด จนยากจะลืมลงจริง
I'm telling you. Don't be hasty. I'm telling
ๆ ในพื้นที่ที่มีฝูงลิงบาบูนอาศัยอยู่ สิ่งหนึ่งที่ควรหลีกเลี่ยงมากที่สุด คือการเปิดประตูหรือหน้าต่างทิ้งไว้ครับ เพราะนั่นแทบจะเป็นการเชิญพวกมันเข้ามาหาอาหารถึงที่ ภาพแบบนี้เตือนให้รู้ว่าบาบูนไม่ลังเลเลยถ้าเห็นโอกาสตรงหน้า
Oh my God.
Lady, don't pick on the bamboo.
Don't come, don't come, don't.
Get in the car, you idiots!
ครอบครัวหนึ่งขับรถใหม่เอี่ยมเข้ามาในสวนซาฟารี และรู้สึกเสียดายมันอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นทำให้พวกเขาต้องเตรียมจ่ายค่าซ่อมรถแบบเลี่ยงไม่ได้ และแน่นอนครับ ผู้ต้องสงสัยตามเคยก็คือบาบูนอีกแล้ว
Paul, I can't do anything about it.
Will you?
Stop it!
So scary.
Beep. Don't worry, they're not going to get in.
ชายคนหนึ่งจากจีน ตัดสินใจแสดงน้ำใจกับลิงในพื้นที่ด้วยอาหารจำนวนไม่น้อยครับ ยิ่งเขาหยิบอาหารออกมาแจกมากเท่าไหร่ ลิงก็ยิ่งกรูกันเข้ามาล้อมรถมากขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้าย สถานการณ์ก็เริ่มควบคุมยาก และจากสีหน้าของเขาดูเหมือนผลลัพธ์จะไม่ตรงกับสิ่งที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกนัก
我的，来，给猴子吃大蒜。行了行了，我走了我走了，我靠我靠我靠我的妈呀我靠！就这一小会儿，5分钟不到，猴子给我这个车上面造的脏了吧唧的，还有猴子撒的尿，猴子还有在我这儿拉了一泡屎，你看看。
ฮิปโปเป็นสัตว์ที่หวงอาณาเขตมากครับ พวกมันไม่ค่อยยอมรับคนแปลกหน้าในพื้นที่ของตัวเอง เมื่อเรือลำหนึ่งลอยเข้าไปใกล้เกินไป ฮิปโปตัวหนึ่งก็พุ่งเข้ามาทันที เพื่อแสดงให้เห็นชัดเจนว่า ใครคือเจ้าของพื้นที่ตรงนี้
Where's coming for us? Oh my God.
นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งโชคดีอย่างเหลือเชื่อ ที่บังเอิญได้พบกับครอบครัวกอริลลาภูเขา ซึ่งปัจจุบันเหลืออยู่ในธรรมชาติราว 1,000 ตัวเท่านั้น ตลอดช่วงเวลานั้น สัตว์ส่วนใหญ่ยังคงนิ่งและสงบต่อแขกผู้มาเยือน ยกเว้นตัวหนึ่งที่ไม่ยอมปล่อยให้บรรยากาศเงียบเกินไปซิลเวอร์แบ็กตัวใหญ่เลือกแสดงท่าทีชัดเจน เพื่อย้ำให้ทุกคนรู้ว่า ใครคือผู้นำของพื้นที่ตรงนี้ ถ้าคุณอยู่ใกล้กอริลลามากขนาดนี้ คุณจะทำอย่างไรครับ บางทีคำตอบที่ดีที่สุดอาจไม่ใช่การขยับ ไม่ใช่การถ่ายภาพ แต่คือการอยู่นิ่ง ๆ และยอมรับว่าในช่วงเวลานั้น เราเป็นแค่ผู้มาเยือนจริง ๆ ถ้าคิดว่าเพื่อนบ้านของคุณแย่แล้ว ลองดูสองเสือเพื่อนซี้อย่างทารูและชัมบู ที่กำลังมีปัญหากันเรื่องอาณาเขตในเขตอนุรักษ์เสือทาโดบาของอินเดียครับ
Stop, stop, stop.
มิตรภาพตรงหน้าถูกทดสอบอย่างจริงจัง เมื่อพื้นที่คือสิ่งที่ยอมกันไม่ได้ ภาพนี้เตือนว่าในโลกของสัตว์ป่า เส้นแบ่งเขตสำคัญกว่าความคุ้นเคยเสมอ ที่ทุ่งหญ้าในเคนยา ฝูงวิลเดอบีสมีเป้าหมายเดียวครับ คือข้ามแม่น้ำมาราให้ได้ โดยไม่กลายเป็นอาหารระหว่างทาง ทุกก้าวคือการตัดสินใจ ทุกจังหวะคือความเสี่ยง ภาพนี้คือบททดสอบที่ธรรมชาติวางไว้แบบไม่มีทางลัด ฮันนี่แบดเจอร์สองตัวนี้กำลังพิสูจน์อะไรบางอย่างให้เห็นชัดครับ ว่าเรื่องการต่อสู้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดตัว แต่ขึ้นอยู่กับใจล้วนๆ ตัวเล็กกว่าไม่ได้แปลว่าอ่อนกว่า
I'm surprised they didn't try to kill him.
คลิปนี้ถูกบันทึกในช่วงหนึ่งของแม่น้ำไนล์ที่มีความหนาแน่นของจระเข้และฮิปโปสูงมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก สัตว์เลื้อยคลานที่ถูกย้ายออกจากพื้นที่อื่น มักถูกนำมาปล่อยที่นี่ นั่นทำให้แม่น้ำช่วงนี้กลายเป็นบททดสอบจริงจังสำหรับใครก็ตามที่พยายามล่องแพผ่านไป
Sorry.
It's okay.
No, that's all good, dude. Nice one. Jeez. That was a big cut.
Whoa. <laughs> Yeah, dude. Oh my. Oh, we got it.
ช่างภาพสัตว์ป่าคนหนึ่งตั้งใจออกไปเก็บภาพธรรมชาติครับ แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวเสียเอง จากคนที่อยู่หลังเลนส์กลายเป็นตัวละครในฉากตรงหน้า โดยไม่ทันตั้งตัว เจ้าป่าอย่างสิงโตอาจคุ้นเคยกับการเป็นฝ่ายคุมเกมครับ แต่ครั้งนี้สถานการณ์กลับไม่เป็นใจ เมื่อมันถูกบีบมุมโดยยานพาหนะขนาดใหญ่ ภาพนี้ทำให้เห็นว่า แม้ผู้ล่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็ยังมีช่วงเวลาที่ต้องถอย และเลือกทางออกอย่างระมัดระวัง
আস্তে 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 আস্তে।
ส่งตรงจากอินเดียครับ นี่คือฉากที่หลายคนอดเปรียบเทียบไม่ได้ เหมือนการประลองแบบ UFC ของเสือสองตัว ไม่มีเวที ไม่มีกรรมการ มีแค่อาณาเขตและสัญชาตญาณที่ต้องตัดสินกันตรงหน้า
Holy shit.
It's not doing anything, is it?
It's right behind you, man.
Alex, it's right
I'm not. Don't move, don't move.
Alex, it's right behind you. No, it's not.
นกเลียเบิร์ดเป็นสัตว์ที่มีความสามารถพิเศษอย่างไม่น่าเชื่อครับ มันเลียนเสียงได้แทบทุกอย่าง ตั้งแต่เสียงเลื่อยยนต์ เสียงสัญญาณเตือน ไปจนถึงเสียงที่ฟังดูคุ้นๆ จากชีวิตประจำวัน ภาพนี้ทำให้รู้ว่า ธรรมชาติไม่ได้แค่สร้างความแข็งแรงให้สัตว์บางชนิด แต่ยังให้พรสวรรค์แปลกๆ ติดตัวมาด้วย ลูกช้างตัวนี้ดูเหมือนกำลังพยายามพิสูจน์ว่า ตัวเองก็ปกป้องครอบครัวได้เหมือนกันครับ ท่าทางเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความตั้งใจ อาจยังไม่ช่วยอะไรได้มากนัก แต่ก็ทำให้ภาพสุดท้ายของคลิปนี้ อบอุ่นขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ บางเหตุการณ์ในธรรมชาติไม่ได้ต้องการคำอธิบายครับ มันแค่เกิดขึ้นตรงหน้า ในระยะที่ใกล้กว่าที่มนุษย์คุ้นเคย และบางทีการได้เห็นช่วงเวลาแบบนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะเตือนว่า โลกใบนี้ยังไม่เคยเป็นของใครคนเดียว ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ